อ่ะโอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วน เศษส่วนทั่วไปเฉยๆนะคะ ที่เป็นเศษส่วนแท้กับเศษเกินนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าสิบสามนะคะ อ่ะ วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วน อันแรกครูเคยสอนแล้ว ก็คือถ้าเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากัน ให้หนูดูที่ตัวเศษเลย สนใจที่ตัวเศษเลย เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ไม่ต้องไปสนใจที่ตัวส่วนแล้ว เพราะมันเท่ากัน อ่ะ เศษสองกับเศษสี่อันไหนมากกว่ากันลูก
เศษสี่ค่ะ
สี่มากกว่าค่ะ
เศษสี่ อ่ะ ก็เอาปากอ้าไปไว้ที่เศษสี่ เห็นไหมคะ เหมือนกัน เศษเจ็ดส่วนเก้าเปรียบเทียบกับเศษสามส่วนเก้า อันไหนมากกว่ากันคะ
เศษเจ็ดส่วนเก้าค่ะ
เศษเจ็ดส่วนเก้า
เจ็ดส่วน
อ่าถูก
ค่ะ
เก้าค่ะ
ต้องเศษเจ็ดส่วนเก้า ต่อไปเศษสิบส่วนสิบแปด เปรียบเทียบกับเศษสิบห้าส่วนสิบแปด ไหนมากกว่าคะ
เศษสิบห้าส่วนสิบแปดค่ะ
สิบห้าส่วนสิบแปดค่ะ
อ่า เศษสิบห้าส่วนสิบแปด อ่ะ เด็กๆจะไว้นะ อันนี้ง่าย ในกรณีที่ตัวส่วนมันเหมือนกัน หนูสนใจแค่ตัวเศษพอ เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลย อันนี้จะง่าย แต่ในกรณีต่อไป ก็คือกรณีที่สอง เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากัน มันจะมีวิธีการอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากัน กับวิธีที่สองคือคูณไขว้ขึ้น อ่ะ เอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกเนี่ยในตำราเรียนเขาจะให้ทำ ทำยังไง หนูดูนะ ให้หนูสังเกตที่ตัวส่วนก่อน ตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นสิบ ตัวหนึ่งเป็นยี่สิบ ให้หนูคงที่ยี่สิบ หรือว่าตัวที่มากไว้ แล้วให้หนูเปลี่ยนตัวที่น้อยก็คือเลขสิบ เปลี่ยนตัวที่น้อยก็คือเลขสิบ สิบ ทำยังไงให้กลายเป็นยี่สิบลูก
คูณสองค่ะ
คูณสอง เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนส่วนให้มันเท่ากัน จากสิบ ต้องการให้เป็นยี่สิบ ก็คูณสองเข้าไป แต่เวลาคูณจะคูณแค่ตัวส่วนไม่ได้ เธอต้องคูณเศษด้วย เพราะมันต้องเสมอภาคกัน ถ้าตัวส่วนคูณตัวเศษก็ต้องคูณ ดังนั้นหนูคูณเสร็จปุ๊บ สี่คูณสองได้เท่าไหร่ลูก
แปดค่ะ
แปดค่ะ
แปด สิบคูณสองได้
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ อ่ะ พอมาดูตัวนี้ ใช้ตัวนี้เปรียบเทียบกับตัวนี้แทน เพราะตัวส่วนมันเท่ากันละ ก็คือส่วนยี่สิบ พอมาดูตัวหนึ่งจากที่เราเปลี่ยนตัวส่วนเสร็จปุ๊บ ได้เศษแปดส่วนยี่สิบกับเศษสามส่วนยี่สิบ อันไหนมากกว่ากัน
เศษแปดส่วนยี่สิบ
แปดส่วนยี่สิบค่ะ
เออหนูก็ใส่ปากอ้าไปทางนี้ อย่าลืมนะ เวลาเปรียบเทียบอันเนี้ยมาช่วยในการเปรียบเทียบนะคะ เพราะว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน อ่ะ หรือจะเป็นกรณีที่สอง วิธีการที่สองทำยังไง ว่าคูณไขว้ขึ้น หมายความว่าไง ให้เธอลาก ยี่สิบ มาคูณสี่ ยี่สิบ คูณสี่ ได้เท่าไหร่คะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบ สิบ คูณสาม ได้เท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบค่ะ
สามสิบ สี่ แปดสิบ กับสามสิบ อันไหนมากกว่ากัน
แปดสิบค่ะ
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 แปดสิบ นี่ไง โจทย์เหมือนกัน แค่วิธีการต่างกัน แต่คำตอบก็เหมือนกัน
แปด
โจทย์ข้อนี้ในแบบฝึกหัดข้อหนึ่งเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้ในแบบฝึกหัดข้อหนึ่งเลยนะคะ สังเกตนะ วิธีการต่างกัน แต่คำตอบที่ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าหนูจะถนัดวิธีไหน ถ้าคูณไขว้ก็ต้องเป๊ะเรื่องการคูณ แต่ถ้าจะทำตัวส่วนให้เท่ากัน ก็ต้องสังเกตตัวส่วนดีๆ อ่ะ โอเค อันนี้ครูเฉลยข้อหนึ่งในแบบฝึกหน้าสิบสามแล้วนะ อ่ะ ต่อนะคะ ต่อไปดูข้อสอง เหมือนกันให้ลองทำ อ่ะ จะให้ลองทำแบบที่ทำให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากันก่อน ข้อที่สอง เศษสามส่วนแปด เปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวส่วนเท่ากันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เท่า ต้องเปลี่ยนไหน เปลี่ยนแปดหรือเปลี่ยนสอง
เปลี่ยนสองค่ะ
เปลี่ยนสองให้กลายเป็นเลขอะไร
เลขแปดค่ะ
ครับ
แปด
เลขแปดจำไว้เลยนะ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนไอ้ตัวที่มีค่าน้อยเนี่ย เป็นเลขที่มีค่ามากก็คือเลขแปด สองเปลี่ยนเป็นแปด ต้องคูณอะไรเข้าไปเพิ่มลูก
สี่ค่ะ
ค่ะ
คูณสี่ คูณค่าส่วนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องคูณเศษด้วย
ค่ะ
คูณเศษเสร็จปุ๊บ อ่ะ กลายร่างออกมาเป็นเศษส่วนเท่าไหร่
เศษสี่ส่วนแปดค่ะ
เศษสี่ส่วนแปด
แปดค่ะ
หนูก็ใช้ตัวเนี้ยไปเปรียบเทียบ เศษสามส่วนแปดกับเศษสี่ส่วนแปด อันไหนมากกว่ากัน
สี่ส่วนแปด
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ เศษสี่ส่วนแปด อ่ะ อันนี้ใช้วิธีการแรกก่อนนะ มา ต่อมา ตรงนี้ ตรงนี้ สังเกตตัวส่วนเหมือนเดิมเท่ากันไหมลูก ตัวส่วนเท่ากันไหมคะ เศษสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดกับเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ ตัวส่วนเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันค่
ไม่เท่า
ไม่
ะ
กันค่ะ
เท่า อ่ะเปลี่ยนตัวไหน ยี่สิบแปดหรือสิบสี่
สิบสี่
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 ค่ะ
ค่ะ
ย้ำแล้วนะ ครูบอกให้เปลี่ยนเลขที่มันน้อย เพราะมันจะเปลี่ยนเป็นตัวที่มากง่าย อ่ะ สิบสี่ ทำไงให้เป็นยี่สิบแปด
คูณสองค่ะ
คูณสองค่ะ
เออคูณสอง คูณแค่ส่วนไม่ได้ ต้องคูณเศษด้วย อ่ะ คูณเสร็จ เจ็ดสอง
สิบสี่ค่ะ
เจ็ดคูณ
สี
ยี่สิบ
สอง
่ค่ะ
สิบสี่ สิบสี่คูณสองได้
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด
ค่ะ
อ้าว เศษสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดกับเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบแปด เป็นยังไงลูก
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
เท่า
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่คือวิธีการแรกนะจ๊ะ อีกวิธีการหนึ่งสำหรับคนที่ถนัดการคูณ คือคูณไขว้ขึ้น เวลาคูณไขว้ก็เหมือนกันค่ะ ไขว้ขึ้นเอาสอง
ครูครับผมเสร็จหมดแล้วครับ
ไปคูณสาม ครูรู้แล้วเธอ เธอไม่ต้องบอก ครูบอกหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวผมตรวจรอครับ
เออ ไม่ต้องบอกครู มันขาดจังหวะการสอนลูก ไม่ต้องบอกครู ครูบอกแล้ว ถ้าเธอเสร็จแล้วก็ฟังทบทวน ส่วนไม่ต้องบอกค่ะ อ่ะ ต่อไป ไขว้ขึ้นอีกฝั่งก็เอาแปดไปคูณหนึ่ง สามคูณสองได้เท่าไหร่ลูก
หกค่ะ
หก
ค่ะ
แปดคูณหนึ่งได้
แปดค่ะ
แปด หกกับแปดไหนมากกว่ากัน
แปดค่ะ
แปดค่ะ
ตัวเนี้ย อ่ะ วิธีการต่างกันคำตอบเหมือนกัน แล้วแต่ถนัดนะ ถ้าใครถนัดการคูณก็สามารถใช้วิธีที่สองได้ อ่ะ เหมือนกันข้อนี้ ไขว้ขึ้น ไขว้ขึ้น เอาตัวล่างไปคูณข้างบน สิบสี่คูณสิบสี่ ยี่สิบแปดคูณเจ็ด สิบสี่คูณสิบสี่ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ยี่สิบแปดคูณเจ็ด เจ็ดแปดเท่าไหร่ เจ็ดแปด
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกค่ะ
หนึ่งร้อยเก้า โอเค มาริสาคิดให้เรียบร้อย อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สังเกตมันเป็นเลขเหมือนกัน ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้แล้วแต่หนูจะเลือกนะว่าหนูถนัดวิธีไหน แล้วแต่จะเลือกนะคะ จะคูณไขว้ก็ได้ ถ้าใครถนัดการคูณ หรือใครถนัดเปลี่ยนตัวส่วนก็ได้ แล้วแต่ได้สองวิธี อ่ะ โอเค สองข้อนี้เสร็จแล้วเนาะ อ่ะ อีกสองข้อค่ะ หู วันนี้สอนแป๊บเดียวเพราะเรื่องนี้ง่าย อ่ะ ดูอันข้างหน้าก่อน เศษสามส่วนห้าเปรียบเทียบกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบต้องเปลี่ยนอันไหนคะ
เปลี่ยนเศษสามส่วนห้าค่ะ
เออ เปลี่ยนเศษสามส่วนห้า อ่ะ โดยการคูณเพิ่มไปเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
ค่ะ
สี่ เพราะเราต้องการให้ห้ากลายเป็นยี่สิบ แล้วก็คูณสี่เข้าไป ต้องคูณทั้งเศษและส่วน อ่ะ กลายร่างเป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
อ่ะ ยี่สิบอะลูก ข้างล่างยี่สิบถูกแล้ว แล้วข้างบนล่ะคะ สามสี่
สิบหก
สามคูณสี่ อุ้ยสามสี่สิบหกเหรอ
หกค่ะ
สามคูณสี่ได้เท่าไหร่
สิบสองค่ะ
สอง
สิบสอง อ่ะ ตอนนี้กลายร่างเป็นเศษสิบสองส่วนยี่สิบ อันไหนมากกว่ากันคะ
เศษสิบสองส่วนยี่สิบค่ะ
เออ ก็ปากอ้าไปทางเศษสิบสองส่วนยี่สิบ อ่ะ ต่อนะคะ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแปด เปรียบเทียบกับเศษสิบส่วนเก้า เปลี่ยนตัวไหนคะ
เศษสิบส่วน
เปลี่ยนเศษสิบสิบส่วนเก้าค่ะ
เออ เศษสิบส่วนเก้าด้วยการทำยังไงคะลูก
คูณสองค่ะ
คูณค่ะ
จะคูณสองเข้าไป เพราะเราต้องการเปลี่ยนเก้าให้กลายเป็นสิบแปด อ่ะ คูณเศษสิบคูณสองได้
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ เก้าสอง
สิบแปดค่ะ
เก้าสอง สิบแปด กลายเป็นเศษยี่สิบส่วนสิบแปด เปรียบเทียบกันปุ๊บ อันไหนมากกว่ากันนี่
เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแปดค่ะ
เจ็ดส่วน
เออ ก็ใส่ปากอ้าไปทางนี้ แค่นี้แหละค่ะ หรือถ้าใครถนัดคูณไขว้ขึ้นก็ได้ คูณไขว้ขึ้นนี่ แล้วแต่ถนัดนะ ครูไม่ได้บังคับให้ใช้วิธีไหนนะ อันนี้ก็กลายเป็นยี่สิบคูณสาม อันนี้ก็กลายเป็นสิบเอ็ดคูณห้า ยี่สิบคูณสามได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบคูณสามได้
หกสิบ
ติ๊กตอก หกสิบ สิบเอ็ดคูณห้าได้
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า หกสิบกับห้าสิบห้าไหนมากกว่ากัน
หกสิบครับ
เนี่ย วิธีต่างกันแต่คำตอบเหมือนกัน ก็คือใส่เครื่องหมายมากกว่า อ่ะ ข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้าใครถนัดคูณไขว้นะ แล้วแต่ถนัดเลยนะ แต่คูณก็จะบอกไว้ก่อนว่าเลขมันเยอะเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ดคูณเก้า อันนี้ก็กลายเป็นสิบแปดคูณสิบ เก้า เจ็ด เท่าไหร่ลูก เก้า เจ็ด เก้าคูณเจ็ดเท่าไหร่
หกสิบสามครับ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสาม ใส่สามทดหก เก้าสอง เก้าสองเท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดบวกอีกหกเป็น สิบแปดบวกอีกหกเป็น เป็น
ยี่สิบสี่ครับ
เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ สิบแปดคูณสิบได้เท่าไหร่ โอ้ อันนี้ง่าย เคยสอนแล้วนี่ สิบแปดคูณสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
อ่ะ สองร้อยสี่สิบสามกับร้อยแปดสิบไหนมากกว่ากัน
สองร้อยสี่สิบสามค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเหมือนกัน แค่เนี้ย ใช้ได้สองวิธี แล้วแต่หนูจะถนัดวิธีไหน ใช้ได้สองวิธีนะคะ โอเค โอ้วันนี้เรียนแป๊บเดียวเนาะ อ่ะ ทันเนาะ ทันนะ อ่ะ เพราะนั้นสรุปนะคะ สรุปนะ สรุปก่อนเนาะ ก่อนที่จะบอกทวนการบ้านนะ เปรียบเทียบเศษส่วน ถ้าในกรณีแรกตัวส่วนมีค่าเท่ากัน ถ้าตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้ว ให้หนูเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลย ไม่ต้องสนใจที่ตัวส่วน แต่ถ้าในกรณีสอง ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากัน ให้เธอทำได้สองวิธีแล้วแต่ถนัด อันแรกเปลี่ยนตัวส่วน ให้มีค่าเท่ากันด้วยการคงตัวส่วนที่เป็นค่าที่มากที่สุดไว้ ไปเปลี่ยนตัวที่น้อย อย่างที่เห็นบนจอเนี่ย สิบกับยี่สิบ คงยี่สิบไว้ แล้วเอาสิบตัวที่น้อยเนี่ยเปลี่ยนไปหาให้มันกลายเป็นยี่สิบ โดยการคูณเพิ่ม เวลาคูณเพิ่ม ตัวส่วนเธอคูณเพิ่มเท่าไหร่ ตัวเศษก็ต้องคูณเพิ่มตาม ไม่ใช่คูณแค่ส่วนนะ ถ้าเธอคูณแค่ส่วนปุ๊บจบเลยนะ เจ๊งบงเลยนะ เวลาคูณเข้าไปต้องคูณทั้งเศษและส่วน ห้ามทิ้งตัวไหนไว้โดยไม่คูณ หรือวิธีสองเธอจะคูณไขว้ขึ้น ก็คือจับตัวส่วนอีกฝั่งหนึ่งไปคูณขึ้นไปหาตัวเศษอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเธอก็เปรียบเทียบผลลัพธ์การคูณว่าอันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน มีสองวิธีนะคะ ถ้าในกรณีที่ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากันนะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้ครูทำเป็นตัวอย่างให้ห้า ที่เหลือ ที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ การบ้านของหนู ที่เหลือนี่คือการบ้านของหนูลูก โอเคไหม เดี๋ยวเนาะ อ่ะ ใครมีคำถามไหมคะ ติ๊กกระตอก ติ๊กกระตอก ใครมีคำถามไหม เดี๋ยวจะให้ไปนั่งทำให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ อ่ะ ใครมีอะไรถามไหมลูกถามได้เลยนะ ใครงงใครสงสัย ดักเซฟบะมีเลยกันลูก อย่ามาโวย การบ้านเมื่อวานทำได้ไหมคะ มีปัญหาอะไรไหม การบ้านเมื่อวานหน้าสิบสอง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ ใครงงอะไรตรงไหนไหม ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ พอได้อยู่เนาะ ได้ไหม เงียบกิ๊บ อ่ะ แสดงว่าได้ ถ้าเงียบกิ๊บก็แสดงว่าได้ อ่ะ หน้าสิบสามนี่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ หรือว่ามีไหม มีก็ถามเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าจบคลาสไปแล้วเดี๋ยวงงอีก อ่ะ โอเค เออ วันนี้เป็นเรื่องง่าย อ่ะ วันนี้เป็นเรื่องง่าย อ่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องง่ายเหมือนกัน สังเกตง่ายๆ พรุ่งนี้ไม่เรียนสิเนาะ เจอกันอีกทีวันพฤหัสใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มีการบ้านแค่หน้าสิบสามนะคะ ข้อหกถึงข้อสิบหก ใครยังไม่ได้ทำ ทำเลย ใครเสร็จแล้วลองทบทวนอีกรอบว่าถูกหรือเปล่า อ่ะ โอเค งั้นวันนี้ อ๋อ ไอเฮียนกำเดว อ่ะ โอเค เซบายค่ะ บาย จบแล้ว
สวัส
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ดี
ะ
ค่ะลูก
ค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันวันพฤหัส
วัน